ปีนี้ปีท่องเที่ยววิถีไทย เริ่มเดินทางแบบไทย กับรถบัสไทย รถไฟไทย เรือไทย รถม้าไทย สามล้อไทย เกวียนไทย หรือสกายแล็บไทย แวะกินอาหารเช้าแบบไทย กับไส้กรอกไทย ไข่ลวกไทย แพนเค้กไทย ตามด้วยกาแฟไทย หยุดเคารพธงชาติไทย ต่อด้วยกินผัดไทย น้ำกะทิแตงไทย หรือกบทอดกระเทียมพริกไทย เล่นเวกบอร์ดไทย เล่นกับวาฬไทย ขี่ฟอร์มูล่ามงในไทย ใส่ผ้าไทย แล้วเข้าวัดไทย จีน ฝรั่ง พักแช่ออนเซ็นไทย แล้วนอนอ่านนิยายไทย ขึ้นเหนือดูแกรนด์แคนยอนเมืองไทย ไปอีสานชมฟูจิเมืองไทย ลงใต้ดูกุ้ยหลินเมืองไทย หรือช้อปปิ้งที่เวนิสเมืองไทย อยู่เมืองไทยไปไหนก็เจอสวรรค์ หมูสวรรค์ เห็ดสวรรค์ ปลาสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์ น้ำตก อำเภอ จังหวัด ยังสวรรค์เลย ประเพณีไทยมีเป็นร้อย ตรุษจีน ตรุษฝรั่ง ตรุษไทย ถ้ายังไม่จุใจ ไม่ต้องรอตรุษใดๆ ก็เที่ยวได้ทั่วไทย เที่ยววิถีไทย เก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย